ไหวไม่ไหว มาขยับขึ้นมาครับเรามาร่วมกิจกรรมกันวันนี้กิจกรรมดีๆจากทางนะครับผมนะฮะ
การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็คณะกรรมการสวัสดีครับนะครับกับงานวันนี้นะครับงานวันนี้มีชื่องานแบ่งฝันปันรักนะครับกับนมไทยเดนมาร์กครั้งนี้ปีนี้เป็นปีที่8แล้วใช่ไหมครับนะครับก็วันนี้นะครับให้กับน้องๆมากมายเลยนะครับผมวันนี้รวมถึงนะครับเห็นว่ามีหมูกระทะด้วยใช่ไหมครับน้องๆจะได้ทานหมูกระทะกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับแล้วก็
ยินดีจังดีใจที่ได้เจอวันนี้นะคะอสคหรือนมไทยเดนมาร์กรู้จักนมไทยเดนมาร์กไหมคะ ไหมเนาะนมไทยเดนมาร์กคือนมวัวแดงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพูดสั้นๆคร่าวๆเดี๋ยวน้องๆจะได้รู้จักเนาะนมไทยเดนมาร์กเนี่ยเป็นนมของรู้จักไหมในหลวงรัชกาลที่ 9รู้จักไหมครับ ท่านประทานวัวให้กับอสคเป็นผู้ไม่ได้ผสมอะไรเลยเพราะฉะนั้นเป็นนมโค 100% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องๆก็เลยมาทำกิจกรรมกันวันนี้นะคะ วันนี้พี่ๆมาจากที่ไหนพอรู้ไหม พี่ทีถ้ามีโอกาสที่นี่จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสให้ทางคุณแม่พาน้องๆไปเที่ยวได้นะคะเข้าไปเยี่ยมชมกันเนาะแต่วันนี้นอกจากที่งั้นขออนุญาตให้พี่ๆเขามีเสียงนิดนึงเนาะ พี่ตุ้มก่อนพี่ตุ้มก่อน
สวัสดีค่ะเด็กๆดื่มนมกันนะ ไม่มีสคริปต์ไงพี่ตุ้มไม่รู้จะพูดอะไร
ที่ผู้บริหารแล้วก็ พนักงานทุกท่านแล้วก็ผู้ที่มามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งคนดีของสังคมในอนาคตนะคะก็สิ่งไม่มีสิ่งใดจากบรโลกโปรดบันดาลให้คณะของ ที่ไทยเดนมาร์กนะคะได้
โอเคซ้ายครับซ้ายโบกครับซ้ายว่างนะซ้ายว่างขวาครับขวาขวาโบกโบกทั้งสองมือครับทั้งสองมือโบกโบกไว้ไว้นะดอกใจละหนึ่งดอกนะครับ เอกอัดแจกให้เราเลยเสียงดังสุดชีวิตอย่าไปยากได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ นับแค่ห้าใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่ได้ใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนวงเดียวครับวงเดียววงใหญ่วงเดียววงใหญ่วงเดียวที่นี่ห้ามอยู่ติดกันวงใหญ่วงเดียวที่นี่ห้ามอยู่ติดกัน วงใหญ่วงเดียวที่นี่ห้ามอยู่ติดกัน วงใหญ่วงเดียววงใหญ่วงเดียว เลี้ยงใหญ่เลี้ยงดีสาม สอง หนึ่งใครไม่ติดขวาโบกพี่ยังซ้ายอยู่เลยขวาขวา ขวาโบกซ้าย มือขวาว่างมือซ้ายว่าง อยากให้ดังให้กับสองคน จับคู่เลยจับคู่เลยตบแล้วนั่งลงตบนั่งลงตบไปสองคนอ่ะสองคนแล้วก็ลงไป พี่มอนครับพี่มอนครับ
เด็กมันหิวข้าวแล้วมั้ง
เต้นได้ไหมครับ พี่คุณเต้นได้ไหม ทีนี้เย่เฮยาวๆเลยเรารักนมไทยเดนมาร์กเราพูดพร้อมกันนะพูดพร้อมกันเรารักนมไทยเดนมาร์กหนึ่งสองสาม เรารักนมไทยเดนมาร์กโอเคเอาหนึ่งสองสาม เฮ้ อีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามดังๆเรารักนมไทยเดนมาร์กเฮ้ โอ้โหถ้าตรงไหนยังไม่มีแสดงว่าไม่เชื่อนะครับ